ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช ลองจินตนาการถึงอาณาจักรที่พังทลาย เมืองที่ถูกเผาผลาญ วัดวาอารามที่พังพินาศและประชาชนที่กระจัดกระจายภายใต้แรงกดดันอันโหดร้ายของความพ่ายแพ้ แล้วลองนึกถึงชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นจากซากปรักหักพังนี้ ผู้นำที่มีความกล้าหาญไร้คู่เปรียบ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าและมีวิสัยทัศน์ที่จะรวมผืนแผ่นดินที่แตกแยกให้กลับคืนเป็นหนึ่งเดียว นี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนักรบผู้ต่อสู้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อรวมสยามอีกครั้งหลังการล้มสลายของกรุงศรีอยุธยา วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สมรภูมิแห่งประวัติศาสตร์ ค้นพบเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของสงครามกลยุทธ์การเสียสละ และมรดกที่ยังคงดังก้องอยู่ในแผ่นดินไทยมาจนถึงทุกวันนี้ อยู่กับผมจนจบเพราะนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสงคราม แต่มันคือเรื่องของความทรหด อัตลักษณ์และการเริ่มต้นบทใหม่ของชาติไทยในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด สยามต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่า สี่ร้อย ปี ถูกทำลายลงจากการรุกรานของพม่า เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราชสำนักถูกทำลายประชาชนถูกสังหารหรือตกเป็นทาส มันเป็นเวลาของความสิ้นหวังแต่จากซากปรักหักพังนั้น ก็ปรากฏพระเจ้าตากสินชายผู้มีเช